ลากกินแบ่งแต่หวยใต้ดินนะฮะคือเอาภาพที่หนึ่งก่อนอ่ะอย่าภาพที่หนึ่งทีมงานเปิดภาพที่สามก่อนดีกว่ามันจะได้ไล่ลำดับได้ขอกลับไปที่ภาพที่สามหน่อยสิภาพที่สามจะเห็นภรรยาท่านรองนะฮะตั้งอยู่ในวงนั่งอยู่ในวงแล้วภรรยาท่านรองก็พยายามจะเจรจาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะจ่ายให้เพราะคนถูกหวยใต้ดินเนี่ยคุณผู้ชมครับเขามาทวงเงินแต่ปรากฏว่าก็ยังทวงไม่ได้แล้วเขาก็อ้างว่าภรรยาท่านรองเจ้ามือเหรอใช่ไหมหรือเป็นอะไร
คือคือเขาบอกเป็นเจ้ามือหรือเปล่าแล้วทำไมถึงไม่ยอมจ่ายเจ้าตัวเองก็เลยพยายามจะอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าฉันน่ะไม่ใช่เจ้ามือฉันก็เอาหวยเนี่ยไปส่งให้คนอื่นอีกทีนึงแต่ฉันไม่ได้เงินฉันก็เลยไม่มีเงินมาจ่ายลองฟังคลิปนี้ดู
อืม เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไรเหมือนกับเขาเรียกอะไรเขาเรียก
คือเหมือนเขาก็รับฝากอีกทีนึงอืม
เออรับรับมาอีกทีนึงสมมุติใครอยากจะเล่นหวยคงไม่ต้องบรรยายเยอะมั้งฮะคนทุกโต๊ะคงเข้าใจนะฮะ
ไม่ใช่รายใหญ่
ไม่ใช่อะไรแต่เป็นคนรับเลขแล้วเอาเลขส่งต่อเจ้ามือรายใหญ่สุดท้ายพอเมียท่านรองเนี่ยคือพอลูกค้าถูกหวยลูกค้าก็ต้องมาเก็บกับเมียท่านรอง
อืม อ่า
เมียท่านรองก็ซวยสิฮะเพราะไอ้ต้นโผรายใหญ่มันไม่จ่ายเมียท่านรองก็เลยไม่รู้ว่าจะหาเงินที่ไหนจ่ายให้กับคนถูกหวยใต้ดินคนถูกหวยใต้ดินก็เลยแห่มาล้อมฟังเสียงเมียท่านรองดูหน่อยนะฮะพยายามอธิบายว่ายังไง
ใจแค่เจ้ามือบ่ได้ลุงหมายมันหลายคนนี่เขาก็ถือ
แล้วเจ้า แต่รู้แต่ว่า
คุณนายกองก็จะว่าเออได้มาสมิจะเอาลุงหมายเดี๋ยวไปคันเพิ่นให้ขอสิว่าเออเจ้าขอทยอยให้เจ้าฟังเอาผู้ใหญ่
เจ้าว่าเออรู้แต่ว่าทำนี่เออ วันที่เท่านั้น เจ้าว่าให้ข่อยข่อยสิมาให้ข่อยเลย เอาฟังเดี๋ยวเจ้าสิว่าว่าเป็นพิเศษเขาให้เรา
อ้าว บ่แม่นคุณนายกองสิบอกว่าบ่ให้จักอย่างบ่ให้
อันนั้นเจ้าผมตา
ข่อยบ่ได้ให้เพราะว่าเจ้ามือเขาบ่ให้
ฟัง
ข่อยบอกตรงๆแบบนี้คือกัน
ฟังเนี่ยฟังฟังฟังคุณนายของฟังคุณนายของ
ก็ซื้อน้องต้องไปถามเอากับเขาจังสิได้มาให้เจ้า
ฟังคุณนายของผมก็ได้ไปถามเอาหรอก
ข่อยนี่เราไปถามมาแล้วเมื่อกี้นี่
นั่นเจ้าไปถามคนนั้นเจ้าไปถามบอกเขาว่าเจ้าเสียผมจังไหน
เออ
เจ้ามือไม่ให้เจ้ามือไม่ให้ค่อยก็ไม่มีจ่ายหลังจากนั้นคุณผู้ชมฮะอ่ะเขาก็พยายามจะอธิบายใช่ไหม
ใช่พอคลิปอีกคลิปหนึ่งฮะภรรยาเองเนี่ยภรรยาตัวท่านรองเนี่ยบอกว่าเอางี้เลยนะตอบง่ายๆคือไม่ใช่ว่าเจ้ามือไม่จ่ายอย่างเดียวแต่เจ้ามือหนีไปเลยฉันก็ยิ่งติดต่อไม่ได้ฉันเองไม่ได้โกงแล้วเวลาเธอมาซื้อเธอจ่ายกับฉันจริงๆแต่ฉันเอาเงินทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไปให้กับเจ้ามือรายใหญ่แล้วตอนนี้เขาหนีไปแล้วฉันติดต่อเขาไม่ได้เลยไม่มีเงินมาให้เหมือนกันฮะ
อธิบายว่ายังไง เอา
เจ็ดเจ็ดแสนแล้วก็ไปเอาคนแล้วต้องผ่อนผันแล้ว
คุณผู้ชมฮะและคนที่ถูกหวยจะถูกเยอะเจ็ดแสน
อืม อืม
แล้วเมียท่านรองก็ไม่รู้จะเอาที่ไหนจ่ายคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องบอกงี้คืองวดที่เขากำลังถกกันอยู่เนี่ยนะหน้าดำค่ำเคร่งกันนะฮะระหว่างเมียท่านรองแล้วก็บรรดาคนแทงหวยใต้ดินงวดเอ๊ะวันที่เท่าไหร่นะสิบหกพฤศจิก
สิบหกฮะ
คุณผู้ชมฮะโอ้โหแล้วแต่ละคนเนี่ยนะได้เลขมาได้ยังไงเป็นความฝันแบบแปลกประหลาดมากโดยเบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะลุงหมายในวงเนี้ยที่คุณผู้ชมเห็นลุงหมายลุงหมายเนี่ยนะลุงหมายถูกหวยหกแสนห้า และปรากฏว่าเมียท่านรองบอกเจ้ามือมันหนี
อืม
ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมฮะ เราได้คุยกับทางด้านของลุงหมายลุงหมายบอกว่าตัวเองเนี่ยไปซื้อหวยกับเมียนายตำรวจเพราะมั่นใจกว่าเจ้าอื่นอ่าเข้าใจได้เพราะว่าปกติเนี่ยนะฮะถ้าซื้อซื้อหวยกับคนทั่วไปเราอาจจะไม่มั่นใจแต่ถ้าซื้อกับเมียตำรวจมั่นใจถามลุงทำไมมั่นใจว่าถ้าซื้อกับเมียตำรวจแล้วจะได้เงินก็เพราะซื้อกันมาเรื่อยๆปกติซื้อหวยใต้ดินกับเมียตำรวจงวดละ เจ็ดถึงเก้าพัน บาท จนกระทั่งเจ็ดหกหนึ่งฝันมีคนมาบอกไปซื้อเลยเจ็ดหกหนึ่งสุดท้ายมั่นใจมากจึงซื้อเลขเดียวแบบแค่เลขตัวเดียวกลับไปกลับมา
ครับ อืม เลขตัวเดียวกลับไปกลับมาคือซื้อตรงๆอะฮะ ก็จะได้ถูกตรงๆไปเลย
อ๋ออ๋ออ๋อเป็นคนไม่ชำนาญเรื่องหวยคนดูเข้าใจแล้วกันนะฮะหลังจากนั้นระหว่างที่ซื้อก็ยังเล่าบอกเมียเลยนะเล่าความฝันให้เมียรองผู้กำกับฟังคุณนายเขาก็แนะนำบอกโอ้อย่าซื้อน้อยซื้อเยอะๆสิถ้าฝันตรงๆอย่างนี้เอาไปเลยตัวละห้าพัน
อืม อืม โอ้ย
นี่เมียท่านรองยุฮะ <laughs> เมียท่านรองยังไม่รู้นะฮะจะซวยต่อมาแล้วผัวกำลังจะซวยต่อด้วยเมียท่านรองยุบอกซื้อเลยตัวละห้าพันก็เลยบอกกับเมียท่านรองบอกโอ้ไม่ไหวหรอกเมียอ่ะไม่ไม่ไหวหรอกคุณนายเขาเรียกคุณนายผมซื้อตัวละพันได้ไหมสลับไปสลับมาสุดท้ายหมดไปหมื่นหนึ่ง
อืม โอ้ย
ย้ำนะฮะการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายและนี่คือบทเรียนของคนที่เล่นหวยใต้ดินหลังจากหวยออกดีใจคุณผู้ชมรู้ความเจ็บปวดลุงหมายไหมทีมงานถ้าเป็นแม่เปิดคลิปที่หนึ่งขึ้นมาหน่อย ปรากฏคุณนายอุตส่าห์ไปตามผัวมาด้วยนะฮะเป็นท่านรองนะฮะ เนี่ยซื้อหวยกับเมียตำรวจจะได้มั่นใจเมียตำรวจก็เลยเชิญผัวมานั่งคาวงแล้วก็บอกอ้าวพี่พี่เป็นตำรวจอธิบายให้กับคนซื้อหวยดูหน่อยเดี๋ยวจะบอกว่าลุงเจ็บปวดยังไงนะฮะนี่ขนาดเอาผัวตำรวจนะฮะมาชี้แจงกับคนเล่นหวยฟังเสียงดูหน่อยฮะ
ที่ฝากข้อเพิ่นไว้เออมันบ่แม่นเรื่องของการว่างั้นหนีไปไปก็หนีไปใส่บ่หมดดอก เออคนเฮาอยู่แผ่นดินเดียวกันมันหนี
เหรอวะ
อยู่น้ำกันเนาะ
กันไป เออแต่ว่ามีหยังมาคุยกัน
แม่นดูเอาถือ เออมันเอากันได้จ้ะ
เออมาบอกกัน
เออบอกกันได้นี่
มีตัวไหนก็มาให้เพิ่นก่อนพ่อเพิ่นดีใจเขาบอกสีเออแม่บอกกันมีคน่ถือคนถือเขาก็อยากได้
เออเออแม่ แม เออ
บ่ว่าจะไผหรอกครับแม่นผมก็อยากได้คุณนายก็ถือว่าแม่นว่าแต่นี่ก็พวกนี้ก็ถือบ่ท่านมีไผได้กันเดียวคน
พอดีพี่มาบ้านเวลามาคุยเรื่องหวยนะคะ
แม่นบ่กัน เออ
เดี๋ยวจะได้พี่โทรกลับเด้อ
เลยว่าเดี๋ยวพี่ที่เพิ่นเมียเพิ่นว่าเดี๋ยว ผมก็เลยบอกนะครับผม
คุณผู้ชมฮะเห็นไหมแล้วผัวคุณนายซึ่งเป็นตำรวจก็อุตส่าห์การันตีกับบรรดาคนที่ไม่ได้เงินหวยใต้ดิน
อืม
เดี๋ยวจะจับเดี๋ยวจะจับแหมเห็นไหมเข้าใจแล้วคนทำไมคนซื้อหวยใต้ดินอยากซื้อกับเมียตำรวจมันถึงมั่นใจไงฮะกลับไปที่คุณลุงเล่าต่อแล้วสามีเนี่ยของคุณนายเนี่ยนะซึ่งเป็นตำรวจด้วยก็เลยบอกแหมมันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย หกแสนนะฮะของลุงเนี่ยลุงหมายบอกผมเจ็บปวดที่สุดคือไงนะนอกจากคุณนายจะบอกว่าให้ซื้อตัวละห้าพันผมก็ไม่กล้าซื้อแต่ผมหมดกับคุณนายไปหมื่นกว่าหลังจากนั้นคุณผู้ชมฮะความดีใจคนถูกหวยใต้ดินฮะโอ้ยหกแสนห้าลุงแกยังไม่ไปหาคุณนายนะฮะแกไปคุยกับเพื่อนบอกว่าเพื่อนยืมเงินหมื่นหนึ่งดิถูกหวยเลี้ยงเพื่อนก่อนฮะถูกหวยเอาเงินของเพื่อนไปหมื่นหนึ่งเลี้ยงเพื่อนฉลองถูกหวยใต้ดิน
โอ้ อืม
สุดท้ายเท่ากับว่าตัวเองไปยืมเงินเพื่อนมาหมื่นหนึ่ง
อืม
แล้วคิดว่าเดี๋ยวคุณนายจะจ่ายหกแสนห้าปรากฏคุณนายไม่จ่าย ลุงหมายบอกเครียดเลยสุดท้ายไปทวงฮะถึงในวงเลยและให้ลูกสาวถ่ายคลิปเราถามบอกลุงลุงไม่รู้ลุงผิดกฎหมายนะลุงเล่นหวยใต้ดินลุงบอกคนอย่างผมไม่มีอะไรจะเสียถ้าตำรวจหรือระดับผู้การจะเรียกผมสอบผมจะแฉให้หมด
อืม
ถามบอกลุงลุงซื้อหวยยังไงหกแสนห้าซื้อทางไลน์กับเมียตำรวจที่สำคัญเนี่ยคุณผู้ชมฮะเจ้าตัวแฉหมดเลยนะฮะแล้วก็บอกว่าแทงหวยกับเมียตำรวจมานานแล้วด้วยหวยใต้ดินด้วยนะฮะฟังเสียงลุงดูหน่อยฮะ
เขาบอกว่าเงินมึงก็จะไม่ได้มึงจะได้อย่างอื่นครับอย่างอื่นผมก็ไม่รู้ครับมันมึงจะได้อย่างอื่น มึงก็จะเป็นศัตรูกับกูในซอยเดินมาหน้าบ้านผมครับ
เลย
ครึ่งทางมาเลยครับ
อ่า
ผมก็ตกใจผมกังวลครับผมกังวลผมกลัวผมไม่ปลอดภัยครับ
อืม
ผมก็ไม่ได้ไปโกงใครครับ
อืม แต่เขามาโกงเราเหรอ
ครับเขาโกงผมครับเขามาให้ผมทวงไปแต่วันที่สิบแปดเขาก็ว่า
อืม
จะมาบีบอะไรนักหนาเขาว่างี้เขาไม่ พูดไม่เชิงมีเจ้าครับเขาพูดเชิงแบบว่า จะมาบีบอะไรผัวก็จะฆ่าทิ้งแล้วเก็บนี้ไปผูกคอตายเขาว่างี้
อ๋อหมายถึงว่าภรรยาเขาเนาะแต่ว่าเขาเครียดเหมือนกัน
หมายถึง คำภรรยาครับ ครับเขาเครียด
อ่าเขา
แต่ว่าถ้าเขามีเจ้าจริงเขาน่าจะพูดว่า ให้ลุงให้หนู เคลียร์กับเจ้ามือก่อนนะน่าจะพูดอย่างนี้ครับ
อืมอืมอืมแต่เขาไม่ได้พูดแบบ
เขาไม่พูดแบบนี้ครับเขาพูดว่าเออไปฟ้องอยากได้ไปฟ้องเอา
แจ้งความ
ผมจะมาแจ้งความครับ
ในข้อหา
ในข้อหาที่เขาข่มขู่ผมครับ
ข่มขู่
ครับ
คือคุณผู้ชมฮะจะแจ้งข้อหาว่าโกงหวยไม่ได้นะฮะเพราะไงเป็นสิ่งผิดกฎหมายเราเคยเล่าเรื่องพวกนี้และนักกฎหมายเคยบอกแล้วแต่ลุงจะแจ้งว่าโดนข่มขู่เพราะบอกว่าพอไปบ้านเมียเมียตำรวจโดนข่มขู่ว่าเหมือนกับว่าเดี๋ยวถ้ามึงมีปัญหากับกูมึงจะมีเรื่องสุดท้ายลุงแจ้งความจริงๆแล้วเรื่องนี้ถึงหูผู้การจังหวัดแล้วนะฮะปรากฏว่าผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์พลตำรวจตรีรุตณัฐพล นวรัตน์ถ้าผมอ่านชื่อท่านผิดขออภัยด้วยนะฮะคือผู้การบอกว่าเบื้องต้นเรื่องระดับเมียตำรวจรองผู้กำกับเบี้ยวค่าหวยเจ็ดแสนปรากฏตรวจสอบแล้วเป็นตำรวจจริงฮะ ผมไม่เอ่ยชื่อโรงพักก็แล้วกันนะฮะอ่ะเพราะเป็นระดับรองผู้กำกับปราบปราม
อืม
ให้ทางด้านของจังหวัดไปเรียกมาสอบว่าเกิดอะไรขึ้นเท่าที่ทราบเบื้องต้นมีการซื้อหวยใต้ดินกันจริงแต่ใครจะเป็นคนซื้อใครจะเป็นคนขายใครจะเกี่ยวข้องเดี๋ยวจะสอบทั้งหมดหากพบว่าเมียตำรวจระดับรองผู้กำกับขายหวยจริงจะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายเรื่องขายสลากกินรวบส่วนคนซื้อก็ผิดเช่นกัน
อืม
อ่ะแล้วไม่คิดจะฟันท่านรองผู้กำกับบ้างเลยเหรอล่าสุดถ้าผลตรวจออกมาบอกว่ารองผู้กำกับปราบปรามนายนี้รับซื้อหวยใต้ดินต้องถูกเอาผิดทั้งวินัยและกฎหมายในวงนี่ไงฮะท่านผู้การไหนเปิดภาพในวงหน่อยสิฮะที่ท่านรองผู้กำกับมานั่งเจรจาคู่กับเมียเลยแล้วก็บอกว่าแม่ไม่ต้องห่วงไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาไหนเปิดภาพรองผู้นี่นี่คนนี้ฮะคนนี้แหละครับท่านท่านผู้การฮะโดยเบื้องต้นถ้าลูกน้องผิดก็จะเอาผิดเหมือนกันและที่สำคัญขนาดนี้ยังไม่มีใครมาร้องเรียนอ๋อร้องแล้วผู้การเมื่อกี้ลุงหมายเนี่ยฮะ
อืม ครับ
ร้องไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ที่สำคัญผมเพิ่งเห็นแต่ในคลิป
อืม
เอ้าเข้าใจว่าเนี่ยลูกน้องยังไม่รายงานผู้การเนี่ยนะฮะแต่วันนี้อมรินทร์รายงานผู้การให้เลยนะฮะไหนเปิดรูปลุงหมายเนี่ยฮะลุงหมายแจ้งความแล้วนะฮะว่าเมียรองผู้กำกับฮะไม่จ่ายเงินค่าหวย เปิดรูปลุงหมายนี่คนนี้ฮะท่านผู้การฮะเพราะฉะนั้นนโยบายของผบตรและนโยบายของท่านผู้บัญชาการภาคสามเน้นย้ำตลอดว่านายตำรวจห้ามยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข อ่ะฟังเสียงผู้การดีกว่าฮะ
เป็นภรรยานะเป็นภรรยาที่ มีการ ติดต่อนะครับ ในการซื้อขายตรงนี้จริงนะครับก็ ข้อส่วนรายละเอียดเนี่ยจะติดต่อกันทางไหนอะไรยังไงเนี่ยขอให้ได้รายละเอียดในการสอบปากคำกับทาง ผู้เกี่ยวข้องนะครับในส่วนนี้ก็คงจะเบื้องต้นเนี่ยคงต้องเรียกตัวทางรองวิชัยเนี่ย เข้ามาที่ภูธรจังหวัดก่อนเบื้องต้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ย
ล่าสุดคุณผู้ชมครับก็วันนี้เราไปที่บ้านของท่านรองปรากฏว่าไม่เจอท่านรองนะครับแต่เจอลูกของท่านรอง ลูกของท่านรองก็บอกว่าเอาจริงเรื่องนี้ลุงสมหมายตั้งใจจะเอาพ่อเข้าไปเกี่ยวข้องซึ่งลูกชายยืนยันกับอมรินทร์ทีวีนะฮะว่าพ่อผมเนี่ยเอาจริงอาจจะไม่รู้เห็นอะไรด้วยแต่เหมือนลุงสมหมายอ่ะคืออ่ะพูดจริงคือถ้าแม่ไปเกี่ยวพ่อก็อาจจะไม่เกี่ยว
อืม
เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยก็ยอมรับเนี่ยนะฮะว่าพอบอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับตำรวจสังคมก็ให้ความสนใจ ที่สำคัญก็คือครอบครัวพวกเราได้รับความเสียหายโดยเฉพาะคุณพ่อซึ่งเป็นตำรวจคุณพ่อไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลย ผมก็ยอมรับนะผมก็มีอารมณ์โมโหลุงสมหมาย นะเพราะลุงสมหมายพยายามจะบอกว่าให้พ่อผมรับผิดชอบซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดพ่อผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรวันนี้เราก็ถามลูกชายของท่านรองบอกว่า แล้วซื้อขายหวยกันจริงไหมสำหรับคุณแม่ลูกอาจจะไม่รู้ใช่ไหม
อืมครับเจ้าตัว
ลูกบอกว่าผมก็ไม่รู้เช่นกัน
อืม
ก็วิงวอนด้วยว่าพ่อไม่เกี่ยว
ผมก็ถามแกว่า แล้วทำไมอ่ะแม่จะพาลุงเขาน่ะ ไปเอากับเจ้ามือทำไมแกไม่ไป
อืม
แม่เป็นคนส่งหวยต่อนะครับ
อืมอืม
ซื้อกันแม่ก็ถูก
อืมอืมอืม
ตัวเขาก็ถูกก็ถูกด้วยกันจะพาไปคุยไปประหลอกเอากับเจ้ามือเพราะเจ้ามือเขาปิดเครื่องไม่รับอ่าไปก็อาจจะอะไรกันสักอย่างหนึ่งซึ่งซึ่งผมไม่เกี่ยวแม่แม่บอกนะ
โอเค อ่าโอเค
คือผมไม่อยากไปไปเกี่ยวด้วย
อืมอืม
เมื่อกี้ก็เห็นไหมผมไปเนี่ยก็เอาผมไม่เกี่ยวละ
อืมอืมอืมเขาก็เขาก็ตกใจเนาะ
อ่า ไม่เขาเขาดึงพ่อไปเขาดึงพ่อมาเกี่ยวทำไมผมก็บอกพ่อผมไม่เกี่ยวผมก็อารมณ์ขึ้นสิเขาบอกว่าตอนแรกเขาบอกเขาไม่ได้โพสต์ไม่ได้อะไรส่งให้เพจไปมาเขาก็บอกว่า
อืม
ก็ต้องเอาก็เกี่ยวด้วยกันเป็นผัวเมียกันนั่นผมเลยขึ้นสิครับผมก็โวยวายก็แค่นั้นเองไม่ได้ไปข่มขู่อะไรหรอก
อืม อืม คือ
เงินมันไม่ได้อยู่แล้วครับ มันฟ้องศาลกันได้ไหนเรื่องหวยอันนี้ผมไม่รู้เรื่องนะหมายถึงกรณีอื่นเงินมันมันไม่ได้อยู่แล้ว
อ่า อ่าโอเค
ครับผมก็ถามแกว่า
เพราะฉะนั้นซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลดีสุดคุณผู้ชมฮะท่านจะได้ไม่ต้องมานั่งกุ้มใจเรื่องแบบนี้เพราะ